อีกคำหนึ่งก่อนที่จะยกเครื่อง ก็คือคำว่าเลือดไหล ตอนนี้เห็นไหม เลือดในพรรคเพื่อไทยเนี่ย กำลังไหลออก แล้วก็มีคน ปรามาสกันเยอะแยะ ว่าจะไหลออกไปจนเกือบหมดตัวทีเดียวแหละ เออน่าคิดนะครับ ผมว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย เราจะรู้ว่าใครใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริงของแท้หรือของปลอม ก็ตอนที่เราตกต่ำนั่นแหละครับ ตอนเรากำลังมียศมีตำแหน่งมีวาสนามีบารมี ใครต่อใครแห่แหนแตนแต้มาห้อมล้อมกัน เราไม่มีโอกาสที่จะรู้หรอกว่าเขาจริงใจกับเราหรือไม่ แต่ตอนนี้ คุณทักษิณ ติดคุก พรรคเพื่อไทย คนกำลังมองว่า ไม่มีทางที่จะได้เป็นรัฐบาลและกำลังตกต่ำนั่นแหละครับ ไอ้ที่มันซุกอยู่มันซ่อนอยู่มันแอบอยู่และ ที่เห็นว่าเลือดกำลังไหลไปนั้น เป็นการพิสูจน์กันให้เห็นชัดๆว่าคนเหล่านี้ ใช่เลือดที่แท้จริงของเพื่อไทยหรือเปล่าและ ใช่คนของเราหรือเปล่า ถ้าเป็นเลือดแท้จริงนั้นเขาจะไม่ยอมไหลไปไหนยามที่เราตกต่ำแต่ถ้ายามที่เราตกต่ำกระเสือกกระสนดิ้นรนไปไกว่คว้าหาอำนาจที่อื่น นั่นแสดงว่า มันคือปลิงที่มาเกาะกินเรามาตั้งแต่ต้น เลือดที่มันไหลออกไปเนี่ย มันอาจจะเป็นพวกเลือดเสียหรือพวกที่ เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ที่เลือดของมันนั้นไม่สามารถที่จะดำรงคงอยู่กับเพื่อไทยได้ต่อไป เพราะฉะนั้นมันจะไหลออกไปก็ช่างหัวมัน ผมว่าไอ้ตอนที่ตกต่ำเนี่ยตอนที่ไม่มีอำนาจตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยดีนะ มันทำให้เห็นเลยว่า คนที่อยู่กับเราเนี่ย มันรักตัวเรา มันรักเพื่อไทย หรือว่ามันรักอำนาจรักตำแหน่งหรือรักเงินทองทรัพย์สินที่มันจะได้จากอำนาจ โอกาสนี้ต้องถือว่าเป็นโอกาสทองของพรรคเพื่อไทยจะได้มีการสกรีนมีการกลั่นกรองแล้วจากนั้น ก็ยกเครื่อง ในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสแยกปลาแยกน้ำ ใครคือปลาใครคือน้ำเราก็แยกมันเสียตอนนี้แหละครับ ในที่สุดมันก็จะเหลือแต่หัวกะทิหัวกะทิ เราก็จะคั้นออกมาได้แต่คนดีๆของจริงของแท้และคนที่ใช่ทีนี้คำว่ายกเครื่องเนี่ย ผมว่าแน่นอน ยกเครื่องเพื่อไทย ยกเพื่อประเทศไทย ทีนี้การยกนั้นจะต้องยกอะไรบ้าง อย่างที่บอกแล้ว ยกคน ต้องดูว่า คนไหนนั้นเป็นคนที่จริงและเป็นคนที่ทำงาน และไม่ใช่เป็นคนที่มาเกาะตอนที่เรามีอำนาจ เมื่อเราแยกมิตร แยกศัตรู แยกคนได้แล้ว ทีนี้แหละ คนแม้จะน้อยแต่มีคุณภาพ ผมว่ามันยิ่งใหญ่กว่ามีปริมาณแล้วห่วยแตก อันนี้แหละถึงคราวโอกาสที่ยกเครื่องจิ๋วแต่แจ๋ว แต่ถ้าใหญ่ด้วย แล้วใหญ่แบบมีคุณภาพ อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลย แล้วอาจจะกลับมายิ่งใหญ่ สมัยไทยรักไทยครั้งแรกก็เป็นไปได้